สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาพูดคุยกับ เท่าแก่ เท่าแก่รับซื้อของเก่า ของใหม่ก็ซื้อของเก่าก็ซื้อ
ซื้อหมด
เท่าแก่หมง หมงอะไรหมงหมง
เจรัต
หมงเจรัตบ้านศรีมงคล ครับ ใครต้องการจะ ขาย จะรื้อบ้านจะหมายถึงว่าเหมาก็รับใช่ไหม
รับโครงเหล็ก
เหมา เหมาโครงสร้างเหมาสำนักงานหรือว่าจะเป็นบ้านเก่าอะไรเก่าก็รับ
ประตูเก่า ตู้เก่าแอร์เก่า
ติด ก็ ก็คุยกันตามเนื้อผ้า เฮียหมงเจรัตติดต่อเบอร์โทรอะไรนะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
สี่สามสี่สอง
สี่สามสี่สอง ก็พูดคุยกันได้แล้วก็ถ้า ใครอยากจะได้ ข้าวของที่ซื้อมาเนี่ยมาแยกซื้อนั่นนี่นี่ก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์นี้ หมายถึงว่าเราไปเหมาประมูลซื้อลือมาแล้วเนี่ยแต่มีคนจะมาขอ ซื้อไอ้นั่นไอ้นี่เนี่ย เราขายไหม
ขายครับ
อ่าขายก็ตามเบอร์โทรนี้ โทรนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวพาดู อ่าอันนี้ซื้อย่อยมา ตามหมู่บ้าน อ๋อ
เลย
สแตนเลสมีอะไรมีเอาหมด
ทั้งหมด
เอามอเตอร์ไซค์เก่าก็เอาจักรยานเก่าก็เอา
เอา
ไม่เอาอยู่อย่างเดียวเมียเก่า เอาไหม
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอาเมียเมียเก่าไม่เอาท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัวพามาดูกับเฮียหมงที่ทำอยู่นี่วัดเอากล้องไปโน่นเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่สีเนียมตูดหม้อ
อ๋อ เราเราเป่าฮะละลายแยกเหรอ แยกออกมาให้มัน
แยกเหล็กกับปีเนียม
มันปีเนียมก็ส่วนปีเนียมเหล็กก็ส่วนเหล็ก อันเนี้ยนะอ่าลองทำให้ดูหน่อยสิ เนี่ยอันนี้อันนี้คือเขาจะเป่าเอาเอาเหล็กในเนี่ยที่เขาวงวงเนี่ย อ่าซูมดูด้วยซูมก็ได้เนี่ย อันนี้คือเหล็กอยู่เป็นวงกลมเป็นนูนอยู่เนี่ยเป็นเหล็ก อ่าเขาก็จะเป่าเอาเหล็กออกไอ้สีเหลืองนี่เป็นอะไรลูมิเนียม
โครเมียมโอมิเนียมครับ
อ๋อลูมิเนียมหนา ลูมิเนียมหนาอ่ะเป่าเลย ใครใครถ้ามีเอ่อ สินค้าถ้ามาส่งก็หมายถึงสามล้อแต่เร่งซื้อถ้ามาส่งเราก็รับ รับหมด
นานพี่
เหรอ
ขึ้นทำไมมันสิบนาที
อ๋อ
จะถ่ายเป็นวิธีแล้วไปดูอย่างอื่นนะ
อ้าวไปดูไหน อ๋อนี่เราไปส่งเราไปส่งที่ไหน
ทั่วไป
พิโลกนครสวรรค์ พิจิตรเหรอ แรงใหญ่ต้องนครสวรรค์ กับพิจิตรที่ไหนใหญ่กว่ากัน
ส่งแค่พิจิตร
อ๋อ เนี่ยนะ อันนี้ อันนี้เป็นพลาสติก แล้วส่วนนี้เป็น
พลาสติกแล้วก็นี่เป็นเหล็กสังกะสี
อ๋อ เหล็กสังกะสี
ตอนของเยอะไม่ได้มาขาย
เอานี่นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะเนี่ย
น้อย
จริงๆมันเยอะกว่านี้เหรอ
เยอะ
โอ
นี่ขน้นี่น้ำมันยังเยอะเลย
เอาขนไปไว้ไหนอะ
ขนขาย
อ๋อขนไปขายลากไปขายเลย
มีกระป๋อง
อ๋ออันนี้อันนี้กระป๋องที่เป็นกระสอบนี่คือกระป๋อง
ป๋องกระดาษ
แล้วก็ อันนี้เป็นซากจักรยานอะไรต่างๆก็เป็นเหล็ก อ๋อจริงๆมีของมากกว่านี้แล้วก็
คนที่ขายเยอะแล้ว
อ๋อขนไปขาย
ต่าง
อันนี้อันนี้คือสังกะสีกองสังกะสี แล้วก็เป็นเหล็ก
อืม
แล้วนี่มีของเก่าด้วยเนี่ย
หลวงพ่อแขกหลวงปู่แขกไม่ใช่หนังหลวงพ่อไหวอะ
อ่าเฮียหมงทำมากี่ปีแล้วเนี่ยธุรกิจของเก่าเนี่ย
สิบแปดปี
สิบแปดปี เดิมทีก็ตรงนี้เรามาซื้อที่หลังหรือว่าเป็นที่พ่อตาแม่ยาย
ที่ก็ตามไม่ได้
อ๋อทำมาสิบแปดปี ไปยังไงมาไงถึงมาจับตรงนี้
ไม่ได้ทำงานก็มาหาซื้อของเก่า
อ๋อหลังจากนั้นก็ทำเล็กๆมาแล้วก็ มันก็ใหญ่โตมาเรื่อย
ครับ
พอลูกชายโตก็ช่วยๆกัน
ครับ
ก็เป็นไง มาทำอาชีพตรงนี้
ก็ไม่รู้จะหาอะไร
รายได้ดีไหม
ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้
ครับ
เออ มัน มันก็เหนื่อยแรงหน่อยแต่ แต่ก็เป็นอาชีพสุจริต
ใช่
แล้วก็เราก็ทำได้ตลอดปี หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนก็
อยู่อย่างนี้
ก็เก็บได้
ครับ
ครับแต่ถ้า เอ่อใครอยากจะขายอยากจะให้เหมาอะไรตรงไหนก็รับ
รับ
ก็อยากให้ฝากคนที่ อยากจะหาช่องทางในการ ทำหรือว่าไม่รู้จะทำอะไรอยากจะทำอาชีพเสริม
มาหาได้
ให้ให้ให้แนะนำหน่อย
มาหาได้
อ่ามาหาได้แล้วก็
จะบอกวิธีทำวิธีซื้อ
อ๋อมาปรึกษามาหาหรือมาพูดคุยกันได้
ใช่มาฝึกงานได้
อ๋อมาฝึกงานเราก็พร้อมที่จะแนะนำ
ใช่
ไม่จำเป็นเราต้อง แนะนำไปแล้วต้องมาส่งเราอะไรไปขายที่ไหนก็ได้
ไม่จำเป็น แนะนำที่ขายให้
อ๋อและแนะนำวิธีการซื้อวิธีการซื้อวิธีการหาลูกค้า
สำหรับคนไม่มีอาชีพอะไร ใช่
วิ่งหาเป้าหมายอะไรนี่แนะนำให้หมด
ใช่
โอ้โหเป็นพระคุณมากเลยท่านผู้ชมที่ดูช่องนาคบัวถ้า ไล่หนทางหรือว่ามองหาอะไรไม่ได้ อันนี้ มาคุยกับเฮียหมงได้เลย
ใช่
ตามเบอร์โทรที่ให้ให้เบอร์โทรอีกทีนึง
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ เก้า สี่
ห้าศูนย์เก้า
ห้า ศูนย์ เก้า
สี่สามสี่สอง
สี่ สามสี่สองเฮียหมงบ้านศรีมงคลนะครับแล้วก็ ใช้ทุนเยอะไหมถ้าถ้ามีคนนั่นนะเราทุนเราคนน้อยๆเนี่ยเอาแค่สัก
ใช้ทุนวันละประมาณพันสองพัน
ซาเล้ง ซาเล้งนึงนะ
เอาซาเล้งห้าหกร้อยก็พอละ
หกร้อยก็พอใช่ไหม
ก็เอามาไม่หมดละ
ใช่ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ดูแล้วอยากจะทำอาชีพเสริมก็มาฝึกงาน
ใช่
มาเรียนรู้ วิธีเทคนิคในการหาเป้าหาเป้าหมายหา มุ่งหวังแล้วก็การส่งการอะไรการค้าการขายเรามีกำไรยังไงแยกของนี่เราก็ฝึกให้หมด
ฝึกให้หมด
อ๋อว่าแยกของแยกยังไงอะไรยังไง ก็ตามเบอร์โทรนี้
ครับ
เอ่อเริ่มที่สี่ห้าร้อยสามร้อยก็ไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว
ซาเล้งคันหนึ่งอะนะ
ดีกว่าทำก่อสร้าง
หรือว่าพ่วงข้างก็ได้ พ่วงข้างก็ได้เนาะเพราะว่าซาเล้งถ้าเราไปซื้อซาเล้งมันก็จะแพงไปก็พ่วงข้างเราก็เอาก็
ครับ <laughs> ถูกกว่าหน่อย
ก็ก็ถูกกว่าหน่อยเรามีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็หาอะไรมาพ่วงข้าง ตรงนี้ก็จะยินดีที่จะให้ความรู้เป็นวิทยาทาน ครับครับก็ขอขอบคุณเฮียหมงมากครับ
สวัสดีครับ
ที่ ให้ความรู้ให้ช่องทางการทำมาหากินกับเพื่อน พี่น้องชาวไทยด้วยกันไม่ว่าจะอยู่บารกรรมหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ยินดีต้อนรับโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้
ครับ
ครับ ครับอย่าลืมครับท่านผู้ชม กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยจะได้ไม่ พลาดในคลิปต่อๆไปแล้วก็ จะได้มีกำลังใจกับช่องนาคบัวจะได้มีกำลังใจในการไปเดินถ่ายทำคลิปหาคลิปหาอาชีพดีๆแนะนำท่านผู้ชม ขอบคุณครับอย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีเฮียหมงด้วยครับ